ดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาหาป้าหอมหาลุงแดงนะคะงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าป้าหอมและโชคดีถือเลขสองตัวบนนะคะบ่รู้ว่าเพิ่นเอาเลขมาจากไสงวดนี้ก็สิมาถามป้าหอมคือเก่านะคะ ว่าเพิ่นได้ตัวเลขแนวทางไปนะคะ เพิ่นเอามาจากไสที่มาที่ไปงวดนี้ได้ไปนะคะ ไปฟังนำกันเลยค่ะป้าหอม
วันนี้แม่ถามกันน่ะ
ป้าหอมก็ได้ยินข่าวว่าโชคดีเต็มงวดที่ผ่านมานี่
เออถือเลขถือเบอร์อยู่
ถือกบนหรือถือกล่างค่ะ
ถือบน
35 คือดังคักแต่ป้าหอมคือซื้อได้
35 เอ้าเขาซื้อตะกอนไหมซื้อตะกอนเลขออกมา
อ๋อซื้อไว้
เออ
ก็เลยได้
คือน้องเขตนี่บอกมันบอก
เอานี่บอกผู้บอก
เนี่ยบอกว่า
โอ้
เลขตามหาตามหา
เอาเขาว่าเป็นละติเด็กเด็กน้อยนี่จักขวบนี่หลานป้าหอม
2 ปี
2 ปีเต็มหรือ2 ปี
2 ปีเต็มเต็มพอดีเต็มไปก็จัก10
ป้าด
มื้อ
เอาป้าดพี่น้องคือเป็นตาดื้อแท้
มึงฟังแม่ถามเมื่อเลขออกตัวใดเลขออกตัวใดฟังกันน่ะเลขออกตัวใดล่ะ
ตามตา
ตำศาสตร์เลขออกตัวใดบ่บอกมัน
บ่ต้องถามก็ได้
งวด
คันบางทีเขาบอกเทื่อเดียวแล้วเลยโอ้
วันนี้น่ะมันบอกไว้แล้วกับซื้อโลดน่ะเกียรหา
บ่
มันบอกไว้แล้วไหม
เขาว่าจั่งใดยามเขาเว้าป้าหอมถามเขาหรือเขาเว้าเอง
มันบอกเองที่มันบอกเองวันนี้ม
อ๋อเขาสิเล่นอยู่ของเขาแล้วก็
ันก็นั่งอยู่ไม่นั่งกองมันก็บอกว่า775วันนี้เขาถามมันก็บอกว่า75ออกอีหลีแหละแม่หน่อยๆมันจังไดจังเว้าเป็นยังไง
อ้าว
งวดนี้ก็ซื้อที่ละมันสิออกเลยดิแต่เบิ่งได้มันสิออกเลขตัวใดมื้อเลขสิออกอีแม่ถือบ่
บ่อั่นป้าหอมซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
บ่ซื้อจักเทื่อลอตเตอรี่
บ่ซื้อแต่แนวอื่น
เออซื้อเป็นแนวอื่น
มุดน้ำซื้อคือว่าหั่นบ่
เออ
<laughs>
ซื้ออยู่ลอตเตอรี่งวดก่อนก็ซื้ออยู่นี่ล่ะ
บ่
ซื้อโตใดวะซื้อ64มันบ่ถือมันบ่เข้า
อื ม
งวดว่างหันก็ซื้อ64มันก็บ่เข้า
ตั้งแต่ใดมานี่เขาหัวแต่สิบอกงวดที่ผ่านมานี่บ่
แม่น
กับงวดนี้เป็นงวดที่สอง
งวดที่สอง
บอกยามใดก็ตัวเดียวโคโลบ่
แม่น
อ๋อ
มันบ่เว้าไปทั่วเด้
บ่
บ่เว้าไปอีกเด้เฮาบอกถามมันก็เว้าแต่ตัวเก่า
บอกจักมื้อแล้วนี่ป้าหอม
มันได้10มื้อแล้วบ่ตั้งแต่เล
อ๋อบอกตั้งแต่ต่องวดพู้นน่ะ
ขออก เลขออกมาบอกอีกดิ
บ่เลขออกแล้วเว้าเลย
มือเลขออกกันก่อนเลขออกมันเว้ามางวดว่าหั่นมันบ่ถูก
จ้า
บัดนี้มันมามันก็เว้าอีกตัวเก่านี่แหละมันเว้าตัวเก่ามันก็สิออกตัวเก่าตัวยายหอมไปซื้อไว้แล้ว200-300
อืม ซื้อไว้แล้วฝันดีบ่
ฝันดีอยู่แต่ว่ามันเป็นตะม่วน
ฝันดีฝันว่าจั่งใด
เอาฝันว่าไปจับปลา
ได้ปลาบ่
ไปดำนาน่ะจับปลาปลาคันสอนฮวกน่ะมันคือจังมันสิได้เงินหยังแน่แหละแม่นบ่
จ้าจ้า
มันก็มีเงินมีคำมาเข้าแน่อันนั้นอันนี้เนาะ
บัดนี้ฝันว่าได้ปลา
อันว่าได้ฮวกได้ปลาจั่งซี้สิได้
ได้ลูกกบได้ปลา
เออ สิได้เงินมันเถาะคันแม่นยายหอมมัน
ฝัน งวดนี้ก็ฝันว่าได้ลูกกบกับได้ปลานี่บ่
เออ
บัดนี้
ฝันแล้วฝันแล้วแต่หลายมื้อแล้ว
แต่ซื้อหลังจากซื้อเลขมา
หลังจากซื้อเลขนี่สิฝันเลยเด้เนี่ย สิได้เลยบาง
อืม
สิมันสินั่นอยู่
ป๊าดเขาก็ดื้ออยู่เนาะปีนกำแพงพี่น้องเอ้ย
เออลองเบิ่ง
ป๊าดเด็กน้อยผู้ชายเนาะ
เออซื้อลองเบิ่งมันสิเที่ยมันเข้าของมันน่ะมันบอกงวด
เพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่สองเนาะเพื่อเข้า
เอองวดที่สองงวดว่าหันมันเข้าเลยเด้
บอก 35
35 นั่น
ตรงๆเลย
มันบอกตรงเดียวเลย
อืมงวด
ฮอดบ่กลับออกมันไม่ออกบนติหึ
ออกบนออก 235
เออมันออกบน ไอ้นี่ก็ล่างก็ซื้อมันบ่มันก็ถูก
อืมงวดนี้บอก 75
บนถูกล่าง อืม นี่มันออก75ตัวเดียว75อยู่หั่น
ป้าหอมซื้อไว้ป้าหอมฝันดีเนี่ยก็ซื้อตัวเดียวนี่บ่
อืมทันได้ซื้ออีกนี่
บ่ได้ซื้อเลขหลายตัว
บ่
ซื้อตัวเดียวซื้อกลับซื้อบนล่างนำบ่
ซื้อตัวเดียวนี่แหละ แม่นซื้อเบิดเลย
อ๋อ
ว่าหันเบิดเงินบักหลายเด้อหั่น
หางเดียวนึงเนาะ บ่หันซื้อหลายตัวอื่นนำบ่
บ่แต่ตัวเดียวนี่แหละ กับอันกับ35นั่นเขาเคิงค่าซื้อดีเลยบ่ได้ หลายเขาเจ้าคืนหม้องอื่นนำ
อื ม ซื้อหลายอยู่แต่ว่าบ่ได้หลาย
บ่มันเคิงค่า
เหตุผลนี่ ซื้อหลาย
ซื้อหลายบาทแต่มันบ่ได้เงิน
ซื้อหลายอยู่บ่ได้หลายเพราะว่าเขาเจ้าจ่ายครึ่งเดียวเข้าใจแล้ว
เออทั้งจ่ายครึ่งหนึ่งทั้งจ่ายคืนบ่
อ๋อทั้งเอาคืน
ทั้งคืนเขาเจ้า
คืน
มันเลยบ่ได้
ทั้งได้ทั้งคืนอ๋อ
ซื้อลองเบิ่งอะเที่ยมันถูกอะน่ะ
งวด งวดนี้ก็สิบ่ได้อยู่ติเลขตัวนี้บ่ดังแหม
แม่นบ่
บ่ดังเลขตัวนี้ 7 7557นี่เลขบ่ดัง
อืม ซื้อลองเบิ่งนำลูกนำหลานตัวก็เที่ยมันถูก เที่ยมันเข้ามันหยังมันก็สิได้นี่
อืม เขาเป็นคนเว้าเที่ยเดียวแล้วเลยบ่ได้
เออบ่เว้ารำไรเดะ
บ่เว้ารำไร
อืม บอกแล้วแล้วเลยบ่สนบอกถามอีกก็บ่บอกบ่หัวซา
บ่
อืมเฉยคือหมาตดนี่
<laughs>
<laughs> ถามอีกก็บ่บอก
เขาเจ้าว่าแต่เก่าเด็กน้อยบ่ให้ถามพร่ำเพรื่อเดะป้าหอม
เออก็จั่งว่าบ่ได้ถามมันดูอยู่มันก็บ่บอกคือเก่าเฉยมันบ่เว้านำหยังว่าอยู่
เอามื้อนี้บ่
ก็เลยว่า
อืม
บอกตัวเดียวเราก็ซื้อตัวเดียวนี่แหละถามมันก็บ่บอกอีกแหม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นตาได้เงินงวดนี้ เป็นตาได้เงินเลขอยู่
อืม บ่เป็นใจดีใจงามอยู่บ่
เออว่าสิซื้ออันว่าสิซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้แหละ สิซื้อเด้งวดนี้
ไป อีก 3-4มื้อเลขก็ออกแล้วแหมบ่ฟ้าวซื้อสิยังบ่ล่ะ
สิ จักเห็นเขามาขายอยู่หมู่บ้าน
คนซื้อใส่ปีใหม่แหมคนลุ้นเลขใส่ปีใหม่
เขาก็ไปซื้อเอาพู้นแหล้ว ธ.ก.ส. พู้น เขาบ่มาขายก็เมื่อวานเขาก็มาขายอยู่แต่ว่ามันบ่มีตัวนี้
อ๋อบ่มีตัวนี้นั่น
อืม เห็นบ่มันอั้นยังว่าอยู่
อืม
มันเบิดผู้ลางคนเขาก็ซื้อมันก็เบิด สิซื้อไว้อยู่น่ะพอเที่ยมันได้
ได้กินปีใหม่เนาะเพื่อได้ใส่
นั่น เที่ยมันถึงปีใหม่จักหน่อย
เพื่อได้โชคดีใส่ปีใหม่
เป็นมันสุกมันนั่น
เขาก็เว้าเก่งอยู่แต่ว่าเว้าบ่ทันชัดบ่ป้าหอม
บ่ทันได้ทัดบ่ทันถ้อยทัดคำอยู่
อืม
เว้า
แต่ว่าคันสิเว้านี่เขาเว้าเขาเอง
เออคันเว้าเรื่อง มันบอกอะน่ะมันเว้าแกล้งๆมันเว้า
บ่
มันนั่งเว้ามันก็ว่า นั่งฟังมันเนาะ มันจ่ายข้าวอยู่ก็ว่า35 35มันก็เว้าอยู่ผู้เดียวมันบ่
บ่งวดที่ผ่านมานี่
เออมันก็เว้าอยู่ผู้เดียวมัน
เว้าอยู่จักมื้อนี่35 35 นี่
เว้าสองมื้อ
อืมเว้าก่อนเลข
ไปจ่ายข้าว ไปจ่ายข้าวเว้าก่อนเลขสิออกบ่เฮา
อ๋อป้าหอมตากข้าว
เออตาเขามันนั่งอยู่ผู้เดียวมันนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยว่ามึงเบิ่งฟังมันสิเว้าเฮ็ดหยังอะนะ มันก็ว่าจามหาจามหาอยู่ผู้เดียวมัน
อืม
มาถามมันมันก็บ่บอกอยู่เดะ
ถามก็บ่เว้าที่ว่าคันสิเว้าเว้าเอง
เนี่ย เออบ่บอกบ่ได้ถาม
เขาบอกอันงวดที่ผ่านมานี่บอกก่อนเลขออกจักมื้อป้าหอม
2-3มื้อ
2-3มื้อ
อืม
บัดงวดนี้เว้าต่องวดเลยบ่นี่
โอ้มันออกแล้วแม่นบ่มื้อรุ่นมามันก็มานั่งเว้าอยู่นี่ล่ะนี่อยู่กองดิน
อ๋อเล่นดิน
เนี่ย นั่นรถมันน่ะ
โอ้เล่นอยู่กองดินแล้วก็เว้าอยู่ผู้เดียว
มันก็เว้าอยู่ผู้เดียวมันเออมันเว้าอยู่ผู้เดียวมันนั่นล่ะ
บ่
พ่อใหญ่แดงเลยว่าพู้นเพิ่นหลานเจ้าบอกเลข
บ่
ซื้อเอาลองเบิ่งแหน่เด้อเทื่อมันถูก
อืม
งวดนี้แหละนำงวดนี้แหละมันสิถูก
เว้าอยู่ผู้เดียวอีกแล้ว
อืม
เว้าตั้งแต่ต่องวด
อืมนี่แหละสองนี่แหละเที่ยสองมัน
ว่าตัวใดก็ป้าหอม ป้าหอม
75
75ตัวเดียว
อืม 75ตัวเดียวแล้วยายซื้อไว้แล้วตัวละ100คูณ100ซื้อลองเบิ่ง
ซื้อไว้แล้วแต่ว่าพอซื้อ
แต่ว่าลอตเตอรี่ว่าสิซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่ง
แล้วก็ฝันว่าได้ปลาได้ลูกกบเนี่ยบ่
อืมคันได้กบได้สอนนั่น ได้เงินล่ะจักเงินหยังล่ะ
คันสอนมีแนวถูกนี่ได้เลย
แม่น
ฝัน
อืมกับฝันกับแหย่ไข่มดแดงนี่ยายหอมมันสิได้เงินบ่
งวดนี้ฝันว่าได้แย่อีกบ่
งวด บ่ทันได้แหย่ไข่มดแดงเด้มันบ่ทันได้ฮอดมันบ่มันทันฮอดมื้อออกแม่นบ่
ที่ว่าฝันว่าได้สอน ฝันว่าได้สอนได้ปลา
เออฝันได้สอนแต่มื้อซื้อเลขพู้นน่ะ
ซื้อเลขแล้วฝันว่าได้สอนได้ปลาก็ได้ลูกกบ
อืม อืมคันเราสอดฝันจั่งซี้มันสิได้เงินว่าซั่นเถาะ ตาก็สิแม่นนี่ต๊บๆๆๆอยู่นี่
สะเม็นไปแต่ซื้อเลขไว้นี่
ซื้อแล้ว
สะเม็นไป
จะแม่นพอปานนี้
บ่เอา
อืมเลยว่าเอ้าสิได้เงินบ่
สะเม็นนี่ข้างใดก็สร้างติ
อืม
ถูกโลด
แม่นมันบ่ได้
แม่มันนี่
มันบ่มีนั่นเด้ยายบ่ได้เป็นลัทธิแหม
บ่
อืม
คันซื้อเลขแล้วฝันว่ามีแนวได้
เออคันฝันว่ามีได้
กับฝันว่า กับบ่ได้ฝันนี่ฝันนั่งอยู่ซื่อๆว่าตาสะเม็นนี่ถูก
นั่งแหย่สาดอยู่นี่ก็กระตุกกระตุกกระตุกอยู่นี่เออ
เอ้า
นี่แหละสิได้เงินจักสิได้เงินหยังแหน่ล่ะ
เว้าว่าตามันตาสั่นใส่แท้พี่น้องบัดนี้
ซื้อเบิ่งตั่วเทื่อมันถูกใส่ปีใหม่เด้อ
ฟังเด้อค่ะเด้อป้าหอมเพิ่นว่าซื้อเบิ่งเด้อค่ะเลขหลานเพิ่นบอกงวดที่สองแม่นบ่ป้า
อืม อืม งวดที่สองเดะนี่
งวดแรกบอก 35โตเดียวโคโลงวดนี้ก็บอก 75
อืมมันก็บอกมันก็ถูกเลย มันก็บอกตรงๆเลยบ่ได้นั่น
บ่ได้ถามยากเขาเว้าของเขาเอง
อืม
ป้าหอมซื้อเลขไว้แล้วก็ฝันดีเนาะ
ลองเบิ่งตั่ว
ค่ะ
ซื้อแล้วก็ฝันดีอยู่
ป้าเพิ่นก็ใจดีดี
อืม
นั่งตำสาดอยู่นี่บ่แพงถามแล้วก็บอกโลดเดะนี่ก็ได้บ่แพงจักเที่ย
บ่ แพงแค่หมู่อยากได้นำเนาะหาเว้า
ให้เพิ่นไปซื้อเอาเนาะเผื่อเพิ่นถูกมาให้ค่าขนมหลาน
อืม อืมเที่ยมันออกมันถูกเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ
ดวงใส่ปีใหม่เที่ยมันนั่นมันเป็นใจดีๆอยู่
บ่ใจดีใจงามอยู่แม่นบ่
อืม
บังเอิญปกติมาหาป้าหอมนี่ป้าหอมบ่ค่อยเห็นเด้อค่ะเด้อบ่ค่อยอยู่บ้านไปตัดอ้อยเนาะ
มีแต่ไป หารับจ้างตลอดนั่นแหละ
หารับจ้างตัดอ้อยแต่ว่ามื้อนี้เป็นจั่งใดบุมาพ้อพอดีนะคะอยู่เรือน
มาพ้อพอดีว่าติ
ปกติป้าหอมบ่อยู่เรือนเดะนี่
อืม
นะเขาแล่นเล่นอยู่ข้างรถไถนาพู้น
อืม
<chuckles>
มันก็เล่นอยู่ผู้เดียวมันเสร็จแล้วก็มันเว้า
คันเว้านี่เว้าเอง
มันเว้าเองบ่มีถามถามก็บ่ปาก
คือถามนี่บ่บอกแม่นบ่เลข
บ่ บ่ปาก
ถามลงไป
มีแต่นั่งนั่งเล่นผู้เดียวง่อมๆมันก็เว้าของมันเอง
ถามนี่บ่มีการบอก
บ่
แต่ว่าคันบอกน่ะบอกเองเนาะ
อืมมันเว้าเองฟังเอง ถามนี่มันก็บ่ปากจั่งซี้แหล้ว มันก็แล่นหนีเข้าป่าไปแหล้ว นำเข้าไปนั่น
บ่แม่นอันนี้คล้ายๆว่าเป็นนำภูมิเจ้าที่เจ้าทางพาเว้าเนาะ
เกิดมาก็บ่เคยบอกเลขถูกมีงวดว่าหั้นเอ้า
เพิ่นพาเว้าเนาะ
เราก็ซื้อน้อยน้อยหนึ่งเนาะ คันแม่นซื้อ คืองวดว่างหั้นสิได้หลายบาทอยู่แต่ว่าเขายายเพ็ญก็คืนเดะบัดนี้
อืม เพิ่นคืนเลขตัวนี้มันดังเลข
อืม
3553มันดังบางเจ้าก็จ่ายเต็ม
อืมมันขืน
บางเจ้าก็จ่ายครึ่ง บางเจ้าก็ยกเลิกเลยคืนเลย
เขาขืนมาเลยเลยบ่ได้เลยบ่มี
ป้าหอมก็เลยได้บ่หลายเนาะงวดที่ผ่านมานี่
อืม
งวดนี้ให้ได้หลายๆเด้อป้าหอมเด้อป้าหอมเลาก็แบ่งปันแล้วนะคะเลาก็บอกแล้วว่าหลานเลาบอกงวดนี้ 75ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ เออ ซื้อเบิ่ง ซื้อเบิ่งซื้อเบิ่ง
เพื่อถือก็เดี๋ยวสิมาให้ค่าขนมหลานนะคะ
อืม อืม
เพิ่นก็ว่าซื้อลองเบิ่ง
ซื้อลองเบิ่งก็เที่ยมันบอกถูกงวดที่สองหนึ่งเดะ
งวดที่สอง งวดที่สองงวดแรกเขาบอก35 35นะคะเลขออก35บน235บน
อืม
งวดนี้บอก75ตัวเดียวพี่น้องอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่30 ธันวาคม
อืม อืม อืม
2564เนี่ยนะคะ เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็ขอให้โชคๆหมานๆเด้อค่ะเด้อ
อืม เออ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ใดก็ถูก